สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ นี่นะ หลังจากที่พี่จ๊ะเก็บงานเสร็จก็มาดูให้แล้วนะ ให้แชมป์กับไอ้ปราโมทมาถอดรอครับ พี่จ๊ะเกี่ยวข้าวเสร็จก็มาเช็คให้อีกเหมือนเดิมนะครับ นี่เพลาขาด โอ้ ขาดได้ไงวะเนี่ย เพลาคอขาด ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่านะครับ เกือบ 2 ทุ่มแล้ว พี่จ๊ะเกี่ยวข้าวเสร็จย้ายมาถึงบ้านก็ประมาณทุ่ม 1 นะ แล้วก็มาถึงแกก็ขึ้นเจ้าสีทองเลย ขึ้นเลยไปตัดเพลาส่วนที่เหลือออกนะครับ เนี่ยเพลาตัวนี้ นี่ปราโมทกับไอ้แชมป์เขาถอดรอนะ แล้วก็ไอ้พอด้วย วันนี้มีไอ้มาร์กด้วย ไอ้เลอหายเนาะ ขาดไอ้เลอครับวันนี้ โน่นนะ โซ่คอเขาก็ถอดไปนู่นแล้ว ถอดโซ่คอออก ฟางติดเต็มคอเลยเนาะ กว่าจะดึงออกนะ กว่าจะดึงโซ่ออกได้นะ โน่นครับฟาง ที่เราเกี่ยวอัดมันอัดอยู่ในคอครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงขาดนะ พี่จ๋าก็มาตัดไอ้เพลาส่วนที่เหลือออกให้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะวิ่งไปซื้อนะ รอดูฝนด้วยครับนะ ถ้าฝนไม่ตกก็จัมโบ้ได้ออกงานนะ เฮ้ย ปิดป๊อกแป๊กเลยนะ ใครเปิดไว้อะ ไอ้ปราโมทแน่นอนเลย โอเค วันนี้ก็จะให้พี่จ้ารื้อให้เสร็จก่อนนะครับ จะได้เช็คอะไหล่นะว่ามีตัวไหนบ้าง อย่างแรกเลยก็เพลาแล้วนะ เพลาท่อนหนึ่ง ต้องดูลูกปืนว่าใช้ได้ไหม ลูกปืนก็สองตัวนะ แล้วก็ดูอันนี้ด้วย เนี่ยโมเล่อบไปดูดิ มีไหม ตัวนี้มันบางเลยเดี๋ยวนี้ ไปดูของเก่าเรามีเหลือไหม ถ้ามีเราจะได้ไม่ต้องซื้อ 12 นิ้ว ลูกปืนเบอร์อะไร นิ้วครึ่งไหม 208 ดูลูกปืนให้หน่อยเบอร์อะไร
มันรอง
สามร่อง 208 ไหม ถ้าดูจากตาก็ประมาณนิ้วครึ่งเอา ใช่ไหม เอาไปหาไป ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านอะไหล่นะ โอ้ 10 โมงแล้ว ดูฝนยังตกอยู่เลย โอเคพี่
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้แหละ ยัดเข้าไปเนี่ยเข้าอยู่เนาะ ครับผม ได้แล้วเพลาคอเจ้าสีทอง เพลาใหม่สเตอร์ใหม่ อันนี้พี่จ้าฝากซื้อวงเดือนด้วย ถ้างบพอก็จะเอาไปด้วยนะ ตังค์ไม่พอก็คืนก่อน โอเคจะไปทำสูตรอะไรไม่รู้ของเจ้าจัมโบ้นะไอ้วงเดือนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่สตึกอะไรนะ ศูนย์ไม่มีครับ โทรไปเช็คที่ศูนย์แล้วบอกไม่มีของ โอ้โห หาอะไรไม่เคยได้เลย สตึกอะไร มีทุกอย่าง เดี๋ยวรอดู จะหมดเท่าไหร่นะครับ ตังเราจะพอไหม เอามาต่อที่ร้านหม้อน้ำครับ ก็ ถอดของเจ้าสีทองมานะ ตัวนี้ครับ เมื่อวานเกี่ยวก็ หม้อน้ำเดือดนะ มี FC คอมเมนต์บอกด้วย ตอนนี้ผมก็ถอดมาแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ช่างล้างแล้วก็เช็ครั่วให้นะครับ แล้วก็มารับไอ อีกใบหนึ่งนะ ใบหนึ่งตัวนี้มันเป็นลูกใหม่นะที่ผมเคยซื้อมาเปลี่ยนเจ้าจัมโบ้นะ เนี่ยปีแรกเลย พอปีที่สองผมก็เปลี่ยนสายลูกเก่านะลูกนี้ก็เลย เอามาล้างนะล้างแล้วก็เช็ครั่วนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ช่างบอกมีรั่วด้วย ไม่รู้ตรงไหนนะตัวนี้มันปีที่แล้วน้ำมันแห้งนะ เติมวันหนึ่งก็ 3-4 รอบนะครับ แล้วก็ถอดเอาลูกเก่าใส่ ลูกนี้ก็เลยจอดไว้ แค่เพิ่งได้เอามาทำนะเพิ่งได้เอามาล้าง โอเค ครับตอนนี้ก็ไปซื้อของมา ถึงบ้านแล้วนะครับ พี่จ๋าก็กำลัง ทำให้นะ นี่ฝนตกพอดีเลยนะครับ ได้เช็ครถต่อนะ ถ้าฝนไม่ตกก็งานเกี่ยวเราก็เข้าแล้วนะ งานเกี่ยวเข้าเยอะมาก โอ้ดูจัมโบ้ครับตากฝนนะ มาดูพี่จะทำอะไร ฮะ
ដាក់ឲ្យស្មាន
อ๋อใส่แผ่นเลนนี่นะ
អឺ ដាច់ មក
อันเก่ามันเป็นอะไร
នៅតែខាងទៅណាមកដែរ
มันหมด
มันขาด
ขาดหมดแล้ว
เหลือสองข้าง
มันเป็นแหว่งแหว่งเหรอ
อืม
อ๋อเชื่อมมันนี่เหรอที่เห็นเชื่อม
โอ้จ้าเลย
ตู้นวดผ่านยัง
ไม่รู้ไม่ได้ขับหรอ
ผ่านแล้ว
ต้องถามคนขับเลยเหรอถ้าคนไม่ได้ขับก็ไม่รู้เลย
ดูอะดูนิ้วนวดเนาะยังสวยๆเลย ตะแกรงพี่จ๊ะผ่านแล้ว ตอนนั้นมันหักตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงนี้หักหมดเลย ก่อนที่เราจะรื้อตู้นวดนะ อันนี้พี่จ๊ะก็ ซ่อมตู้นวดเสร็จก็เพลาขาดต่อ
แล้วลูกปืนเนาะ
ลูกปืน
ลูกปืน
ลูกปืนตรงไหน จะใส่เพลาแล้วเหรอ ใส่ลูกปืนก่อนใช่ไหม แล้วก็เพลาร้อยเข้ามา สเตอร์
เราโม่ตกเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ 6:30นะ ออกมาไม่เห็นใครแล้วครับ พี่จ๊ะน่าจะกลับบ้านแล้ว ประกอบให้เรียบร้อยนะ โซ่คอก็ใส่ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ต่อนะครับ พอดีผมบอกมาไม่เห็นใครเลยนะ ตั้งแต่ซื้ออะไรมาผมก็ไม่ไหวนะ เมื่อวานตกรถเกี่ยว เนี่ย ไปยืนตรงหม้อน้ำนะ แล้วก็ลื่นตกลงมาครับ ปวดไปทั้งตัวเลย วันนี้ก็เลยไปซื้ออะไรมาให้เขา แล้วก็ขอตัวไปพักผ่อนนะ ก็ได้ยินเสียงเคาะอยู่นะโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่ ออกมาอีกทีก็คนหายหมดแล้ว ประกอบให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือหม้อน้ำนะหม้อน้ำผมถอดไปล้างอยู่นะครับ ถ้าฝนยังไม่หยุดก็น่าจะพอดีนะ นัดร้านไว้ประมาณ 2-3 วัน จะได้ไม่ต้องใส่ไอ้โลกสำรองนั่นนะ ก็ถ้าฝนยังไม่หยุดก็พอดีเลย 2-3 วันก็ได้ไปเอามานะ โซ่ก็ใส่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ต่อ เนี่ย ข้อต่อหมดครับ เมื่อวานก็ตัดลงมานะ เพราะว่ามันหมุนไม่ไปนะฟางมันอัดในคอเต็มเลย ก็เลยตัดนะตัดแล้วก็ดึงออกมา อันนี้เขาก็ยังไม่ได้ต่อครับข้อต่อไม่มี น่าจะต้องไปซื้อข้อต่อ เนี่ย ข้อต่อมี ข้อต่อหมดครับเหลือแต่พวก คอรถอย่างนี้ เนี่ยข้อต่อจะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ข้อต่อหมดเลยข้อต่อเต็มหมด เนี่ยข้อต่อจะเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ข้อต่อนะ อันนี้เป็นคอที่เราตัดออก แต่ข้อต่อก็จะคล้ายๆอย่างนี้แหละ ข้อเต็มอันนี้ข้อลดนะ โอ้ข้อต่อน่าจะหมดครับ เขาก็เลยยังไม่ได้ต่อโซ่ โอเคไม่เป็นไรก็รอดูพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวไปซื้อข้อต่อให้เขา โอเคงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ พี่จะประกอบให้เรียบร้อยแล้ว เพลาใหม่นะ เอาอันนี้ลูกปืนเก่าอะ ลูกปืนผมก็ซื้อให้ใหม่นะ2 ตัว อ๋อนู่น อะตัวใหม่ อ๋อฝั่งนี้จะใส่2 ตัวมีตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นตัวหนึ่ง อ๋อตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วตรงนี้ข้างนอกก็จะเป็นตัวเก่า อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้พี่จะว่ายังไง